ครัวเตยหอมสวัสดีครับ วันนี้จะมีเมนูอะไรมาฝากเพื่อนๆไปดูกันเลยครับ สำหรับเมนูในวันนี้เป็นเมนูของลูกค้าครับเอาปีกไก่มาให้เราทอดน้ำปลาครับอันดับแรกเราไปดูปีกไก่ของลูกค้าก่อนครับผมกะดูแล้วน้ำหนักน่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลครับหลังจากที่เราได้ไก่มาเราก็ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับสำหรับไก่บางชิ้นอาจจะมีขนติดมาด้วยนะครับต้องดูดีๆครับเอาออกให้ลูกค้าด้วยนะครับขั้นตอนนี้เราจะล้างน้ำประมาณสักสองรอบครับแล้วก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำสักห้านาทีแล้วเราค่อยมาหมักกันครับ หลังจากที่เราล้างน้ำเสร็จแล้วพักไก่ของเราไว้ประมาณสักห้านาทีครับแล้วเราค่อยมาหมักกันครับหลังจากที่เราพักไก่ของเราไว้ประมาณห้านาทีครับเรามาเริ่มหมักกันได้เลยครับ อันดับแรกครับน้ำปลาดีครับประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะครับกะเอาตามปริมาณไก่นะครับ เค็มมากเค็มน้อยแล้วแต่ลูกค้าครับ อันดับที่สองครับรสดีครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับแล้วแต่ปริมาณไก่เช่นกันครับแล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นเล็กน้อยครับขั้นตอนต่อไปหมักทุกอย่างให้เข้ากันครับใช้เวลาสัก ห้าถึงสิบ นาทีครับ นวดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับหลังจากที่เรานวดไก่ของเราเสร็จแล้วเราจะพักไก่ของเราไว้อีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับแล้วเราค่อยมาทอดกันครับสำหรับเมนูนี้เป็นเมนูสามัญประจำร้านอยู่แล้วครับลูกค้าชอบมากๆครับสำหรับส่วนผสมก็ไม่ยากครับปรุงง่ายๆครับลูกค้าชอบเอาไปทานกับข้าวเหนียวครับแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วครับหลังจากที่เราหมักทุกอย่างเสร็จแล้วเราจะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับแล้วเราค่อยมาทอดกันครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีครับเปิดไฟตั้งกระทะได้เลยครับให้เพื่อนๆกะดูปริมาณไก่ของเราครับแล้วก็ใส่น้ำมันให้ท่วมไก่ของเราได้เลยนะครับ หลังจากที่เราตั้งน้ำมันเสร็จแล้วเพื่อนๆไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือดนะครับใส่ไก่ของเราลงไปได้เลยครับสำหรับวันนี้เราจะใช้เวลาในการทอดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับเพราะว่าไก่ของเราไม่มากครับหลังจากที่เราใส่ไก่ของเราลงไปแล้ว สิบ นาทีแรกให้เพื่อนๆคนตลอดเวลานะครับอย่าปล่อยให้ไก่ของเราติดก้นกระทะครับมิฉะนั้นไก่ของเราอาจจะไหม้ได้ครับหลังจากผ่านไปประมาณ สิบ นาทีครับไก่ของเราเริ่มลอยแล้วครับตอนนี้ไม่ต้องคนตลอดเวลาก็ได้ครับแต่ก็ควรจะคนบ่อยๆนะครับเพื่อให้ไก่ของเราสุกสม่ำเสมอครับ หลังจากที่เราทอดมาได้ประมาณ สิบห้า นาทีครับไก่ของเราเริ่มเหลืองแล้วครับบางส่วนตอนนี้พยายามคนให้ทั่วนะครับไก่ของเราจะได้สุกทั่วๆกันครับหลังจากที่เราทอดมาได้ประมาณ สิบห้า นาทีครับเพื่อนๆสามารถเร่งไฟขึ้นได้นะครับ พอเราทอดมาได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ ไก่ของเราเหลืองสวยมากๆครับ พร้อมที่จะตักขึ้นแล้วครับ ประมาณหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ ให้เพื่อนๆเร่งไฟให้แรงครับ เพื่อให้ไก่ของเราไม่อมน้ำมันครับ ทอดมาครบ ยี่สิบ นาทีพอดีครับ ไก่ของเราเหลืองสวยมากๆครับ พร้อมตักให้ลูกค้าแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ปีกไก่ทอดน้ำปลาที่ครัวเตยหอมน่าทานไหมครับ หวังว่าจะถูกอกถูกใจคุณลูกค้านะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมครับ ขอบคุณมากครับ เราไปจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยครับ อ่าสี่สิบ เจ็ดสิบบาท